ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับรายการนูระคุงครับ วันนี้ก็ไม่ต้องสังเกตอะไรมากนะครับนี่ผมจะมาทำอะไร วันนี้ผมก็จะมารับคนเข้าแข่งเกมเศรษฐีนะครับ โอเคจะมาดูกันนะครับว่าชื่อแคนชื่ออะไรนะครับชื่อแคนชื่อว่าอีกานะครับอีกาแครน ชื่อ เดี๋ยวผมบอกนี่หลังก็แล้วกันนะครับ ก็รอนานจัง โอเค ถ้าใครยังไม่มีแคนก็เข้ามาได้นะครับ ที่ ID Line tyu13 เดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับ โอเคเราจะมาดูแข่งเรากันเลย ชึบชึบชงมาแป๊บๆนี่ครับ อีกาเคนครับนี่ครับนี่คือสมาชิกของเรานะครับนี่คือเราจะเข้าไปดูกันแชทกลุ่ม ก็คุยกันเฮฮาดีนะครับ ไม่มีพิษไม่มีภัยครับ ไม่มีการพูดคำหยาบครับ นี่ครับ จะมาดูกันนะฮะว่าสมาชิกมีใครบ้างนะครับ สมาชิกที่มีก็ผมนั่นเองคนแรกสุดหล่อนั่นเองนะ ใครอยากเข้าก็บอกเข้ามากันได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ ถ้า20 คนเมื่อไหร่เราจะมาลงแข่งกันนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บนึง จะลงแข่งรายการอะไรไฮบริดเนี่ยจำไม่ได้ละ เอาวะ นี่ก็เยอะเหลือเกิน รายการไฮบริดยินดีต้อนรับสู่แคนอีกาทุยชมเองไงมาละ อยู่ไหนวะ นี่ไง นี่ครับการแข่งขันรายการของ GRTC 2016 อะไรเนี่ยเริ่มทำการแข่งขัน 18 มกราคมผมเลย หาคนเข้าแคนเยอะๆนะครับก็อยากเข้าก็ โปรด ทิ้ง ID ไว้หรือว่าแอดมาที่ ID ผมก็ได้ครับเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมครับ